ในขณะเดียวกันกับประเด็นข่าวเรื่องของคุณทักษิณนะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะคะในหลายจุดหลายมุมด้วยกันและเมื่อวานก็มีท่าทีออกมาจากทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะที่ออกมาพูดถึงประเด็นของการครบ120 วันการรักษาตัวของคุณทักษิณนะคะที่โรงพยาบาลตำรวจ ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะคะแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยรวมไปถึงกรมราชทัณฑ์ที่คุมขังนักโทษที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจะลงความเห็นค่ะว่าจะสามารถรักษาตัวนะคะคุณทักษิณต่อไปได้หรือไม่ส่วนตัวไม่ทราบว่าจะมีแนวทางการรักษาแล้วก็มาตรการยังไงแต่ขอยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการและระเบียบต่างๆที่มีอยู่ คุณภูมิธรรมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่อยากให้เรื่องนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นทางการเมืองค่ะเพราะว่าเรื่องการที่จะให้นักโทษที่ไม่มีความรุนแรงหรือเวลาที่ออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกซึ่งระเบียบนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์และก็เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นด้วยเพราะว่าในเรือนจำเนี่ยมีความแออัดเป็นจำนวนมากตั้งแต่ปี 60 ซึ่งอยากให้นักโทษนั้นได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติไม่แออัดแต่ต้องมีระเบียบข้อกฎหมายต่างๆค่ะ โดยคุณภูมิธรรมก็บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณนั้นเข้ามาตามกระบวนการและคำพิพากษาก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมการเจ็บป่วยมีระเบียบรองรับอยู่แล้วซึ่งกรมราชทัณฑ์นั้นก็มีหน้าที่ในการดูแลอยู่ขอยืนยันนะคะว่าไม่มีใครไปเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงไม่อยากให้นำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองซึ่งคุณทักษิณนั้นอายุ 70 กว่าปีแล้วขนาดผมเนี่ยยังเพิ่งไปรักษาตัวมาเลยเพราะคนวัยนี้ต่างก็เจ็บป่วยจะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไปอยากให้นำเรื่องนี้ออกจากประเด็นทางการเมืองบ้างเพราะหากนำทุกเรื่องเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองประเทศนี้มันจะเดินต่อไปไม่ได้คุณภูมิธรรมว่าอย่างนั้น และทีนี้พอผู้สื่อข่าวถามค่ะว่าสังคมเนี่ยเขาเกิดข้อกังขาว่ามันเป็น2มาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม คุณภูมิธรรมก็ตอบว่าไม่ใช่เรื่องของ2มาตรฐานวันนี้คุณทักษิณเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเหมือนกับประชาชนทั่วไปที่เป็นนักโทษชายหรือว่านักโทษหญิงก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าระเบียบนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อคุณทักษิณแต่ออกมาเพื่อประชาชนและการจัดระเบียบในเรือนจำที่มีความแออัดอยากให้เข้าไปดูว่าตอนนี้จะสร้างมาเท่าไหร่ก็ไม่พอดังนั้นกระบวนการของกรมราชทัณฑ์มีระเบียบพิจารณาให้กับนักโทษที่อยู่นานค่ะและมีความประพฤติดีหรืออายุการต้องโทษอีกไม่มากก็อยากให้มาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวซึ่งมันก็เป็นไปตามหลักสากลที่ต่างประเทศนั้นก็มีความคิดแบบนี้ประเทศไทยเองก็ควรจะมีความคิดแบบนี้เหมือนกันวันนี้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและระเบียบไม่อยากให้นำไปเป็นปัญหาทางการเมือง คือคุณภูมิธรรมก็บอกเลยว่าหากคิดว่าทุกอย่างมันเป็นการเมืองเนี่ยประเทศไม่มีวันสงบสุขหรอกเราหลุดพ้นจากความขัดแย้งมาเยอะแล้วก็อยากให้ใจกว้างอยากให้เชื่อมั่นในกระบวนการของแพทย์ที่จะต้องวินิจฉัยอย่างดีที่สุดอยากให้หลีกห่างจากความขัดแย้งเพื่อให้ประเทศนั้นเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ ในขณะที่ทางคุณวรชัยเหมะนะคะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าวันนี้ทุกคนจ้องไปที่คุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยกลับมาในประเทศแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของกระบวนการยุติธรรมที่มีอยู่เมื่อท่านไม่สบายก็จำเป็นต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการถึงยังไงเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณนั้นเป็นอดีตนายกที่ถูกกระทำจากการยึดอำนาจและมีการตั้งคณะกรรมการคตส.ขึ้นมาเพื่อจัดการกับคุณทักษิณโดยเฉพาะค่ะ ทางคุณวรชัยยังบอกอีกด้วยนะคะบอกว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ยขั้นต้นเกิดมาจากการยึดอำนาจจึงไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ต้นนำไปสู่คดีความที่ศาลตัดสินวันนี้ทุกคนได้รู้แล้วว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยประเทศชาติไม่ได้เสียหายจึงต้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณด้วยเพราะท่านเป็นถึงอดีตนายกที่ทำให้ประเทศไทยอยู่ในสถานะประเทศนะคะที่กลับมาชำระหนี้ทั้งหมดและทำงบประมาณเนี่ยสมดุลได้สำเร็จทำให้คนไทยนั้นมีศักดิ์ศรีก็อยากให้คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเนี่ยตั้งสติหน่อยว่าสิ่งที่กระทำอยู่เนี่ยมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่เหมือนกับในอดีตที่มีการปลุกระดมประชาชนให้ขัดแย้งแล้วก็นำไปสู่การยึดอำนาจในปี 2549 รวมไปถึงปี 2557 ด้วยที่ประเด็นกฎหมายนิรโทษกรรมนั้นถูกใส่สีตีความจนเกิดการยึดอำนาจถึง2ครั้งในเวลาไม่ถึง10ปีวันนี้ประเทศเนี่ยอยู่ในรูปในรอยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งประชาชนและประเทศนั้นได้ประโยชน์อย่างที่สุดแตกต่างไปจาก9ปีที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงจึงอยากให้ทุกคนนั้นได้ร่วมกันรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ไม่พอใจอะไรก็ให้กระบวนการในสภาเนี่ยมันเดินไปอย่าขยายความขัดแย้งให้บานปลายจนกระทั่งประเทศนั้นกลับไปสู่วังวนแบบเดิมๆค่ะ ในขณะที่ทางคุณวินยัตชาติมนตรีนะคะทนายความประจำตัวคุณทักษิณค่ะก็มีการโพสต์ Facebook ระบุว่าอย่าล้ำเส้น ผู้ใดเรียกร้องให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในฐานะผู้ป่วยของคุณทักษิณโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมด้วยการอ้างข่าวลือให้ร้ายคุณทักษิณว่าไม่ได้ป่วยจริงไม่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหรือว่าเป็นอภิสิทธิชนทั้งมีการกล่าวหาพาดพิงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอันเป็นการกล่าวใส่ความยุยงส่งเสริมสนับสนุนให้บุคคลอื่นเนี่ยกระทำการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายละเมิดสิทธิของผู้ป่วยและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ซึ่งทางคุณวิญญัติบอกเลยว่าการอ้างข้อเท็จจริงเลื่อนลอยให้กับสังคมหรือว่าประชาชนนั้นเกิดความสับสนโดยไม่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงหรืออ้างว่ามีหน้าที่แต่ไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นเนี่ยโดยจงใจหรือมุ่งหวังกระแสสังคมให้คิดลบหรือว่าอาศัยสถานะของตนที่มีช่องทางสื่อสารสัมภาษณ์ต่อสาธารณะโดยยืนยันข้อเท็จจริงที่ทำให้เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงเกียรติยศนั่นคือเจตนาในการกระทำความผิดต่อกฎหมายค่ะซึ่งภายใต้เงื่อนไขสำคัญและภายใต้อายุความจึงจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิดำเนินคดีกับผู้ใดก็ตามที่กระทำการละเมิดสิทธิของคุณทักษิณนะคะนี่ก็เป็น เรื่องราวที่ทนายความประจำตัวคุณทักษิณนะคะได้ออกมาขู่ฟ้องร้องผู้ที่ให้ร้ายกับคุณทักษิณแล้วนะคะโดยในช่วงท้ายคุณวิญญัติชาติมนตรียังระบุหมายเหตุเอาไว้อีกด้วยว่าในฐานะทนายความเนี่ยเมื่อพบเห็นการกระทำใดก็ตามหรือว่าความพยายามใช้สิทธิที่เข้าข่ายเจตนากระทำละเมิดสิทธิของลูกความจึงเป็นธรรมดาที่ต้องปกป้องสิทธิ์ใดๆตามครรลองและตามกฎหมายค่ะ แต่ทีนี้เมื่อคุณวิญญัติชาติมนตรีโพสต์แบบนี้นะคะผู้ฟังคะปรากฏว่าคุณพิชิตชัยมงคลค่ะตัวแทนเครือข่ายคปท.เนี่ยก็ออกมาโพสต์ Facebook ตอบโต้คุณวิญญัติเลยบอกว่าฟ้องมาเลยผมชื่อนายพิชิตชัยมงคลฟ้องมาเลยครับรีบฟ้องจะได้เรียกเอกสารทางการแพทย์มาตรวจเสียทีอย่ามาขู่กันไม่มีใครกลัวหรอกคนที่สู้น่ะเขาเคารพในกระบวนการยุติธรรมใครเข้าไปละเมิดสิทธิ์มีแต่นักโทษนั่นแหละที่ได้รับการเอื้อสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นฟ้องมาฟ้องกลับไม่มีโกงอย่ามาใช้กระบวนการยุติธรรมมาขู่คนอื่นทั้งที่นายของคุณลอยตัวหนีเรือนจำทำลายกระบวนการยุติธรรมพวกคุณร่วมกันเป็นขบวนการใช่หรือไม่รักษาการนายกภูมิธรรมก็ออกมาฟอกขาวให้กับนักโทษโดยอ้างแก่และป่วยป่วยอะไร120วันไม่หายนี่เป็นสิ่งที่สังคมเขาถามที่บอกว่าอย่าเอาการเมืองมาปนเนี่ยพวกคุณต่างหากที่เอาการเมืองเนี่ยมาพาคุณทักษิณหนีออกจากเรือนจำค่ะอ่ะนี่แหละค่ะทางด้านตัวของคุณทางด้านของตัวคุณพิชิตเนี่ยนะคะที่เป็นตัวแทนเครือข่ายคปท.ก็ออกมาท้ากลับเลยว่าให้ฟ้องเลยก็จะได้ใช้นะคะสิทธิ์ในการฟ้องด้วยแหละหาข้อมูลเกี่ยวกับนะคะประเด็นเรื่องของคุณทักษิณซะเลย ด้านของคุณราเมศค่ะด้านของคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็พูดถึงกรณีของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่พูดถึงกรณีของคุณทักษิณเนี่ยแหละว่าเข้าเกณฑ์ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังอื่นว่าสิ่งที่คุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดหมายของสังคมที่ทราบข้อเท็จจริง รายละเอียดนะคะว่าคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากระเบียบนี้ด้วย ส่วนใครจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นการดำเนินการเพื่อเอื้อประโยชน์นั้นก็มีสิทธิ์พูดได้แต่ว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาคือการกระทำที่แสดงออกมาภายนอกเป็นเครื่องชี้ถึงสภาพจิตใจของผู้กระทำทุกคนว่าร่วมกันมีเจตนาทำเพื่อใคร เรื่องของคุณทักษิณเนี่ยเห็นชัดว่าคือความไม่ยุติธรรมในรัฐบาลทุจริตคอร์รัปชันวันเวลาในการติดคุกอ้างหลักนิติธรรมแล้วประชาชนจะไปหวังอะไรได้ ส่วนการประชุมสภาเมื่อวานคุณผู้ฟังคะปรากฏว่าในช่วงหนึ่งของการประชุมสภาเนี่ย ทางคุณชนทิชาแจ้งเร็วค่ะสสปทุมธานีพรรคก้าวไกลก็ได้ถามนายกรัฐมนตรี เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยที่ทางนายกให้คำมั่นสัญญาต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติว่าจะสร้างความเข้มแข็งให้กับหลักนิติธรรมและหลักประกันว่ากฎหมายนั้นจะเป็นธรรมบังคับใช้กับทุกคนอย่างเสมอภาคเพราะฉะนั้นคุณชลธิชาแจ้งเร็วก็เลยอยากจะถามถึงความเป็นธรรมและการบังคับใช้กฎหมายนะคะต่อผู้ต้องขังรวมทั้งสิทธิ์ในการรับการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขังค่ะเพราะว่าผู้ต้องขังทุกคนนั้นต้องมีสิทธิ์ในการเข้าถึงสถานพยาบาลอย่างเหมาะสมในกรณีของคุณทักษิณนะคะก็เช่นเดียวกันและกรมราชทัณฑ์นั้นนะคะจะมีเกณฑ์ในการพิจารณาให้สิทธิ์ผู้ต้องขังออกไปรับการรักษาพยาบาลด้านนอกยังไงเพื่อไม่ให้สังคมนั้นเกิดความสงสัยค่ะ คุณชลธิชาก็บอกนะคะบอกว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ยมันทำให้สังคมตั้งคำถามแล้วก็ขอให้ชี้แจงแสดงพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงความจำเป็นที่คุณทักษิณนั้นต้องพักรักษาตัวในห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจที่เป็นชั้น VIP มีความเหมาะสมและจำเป็นยังไงเพราะว่าตามเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ห้ามแยกผู้ต้องขังอยู่ห้องพิเศษให้แยกออกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อไม่ให้เกิดกรณีเลือกปฏิบัติว่าผู้ต้องขังที่ร่ำรวยรวมไปถึงการออกระเบียบใหม่ของกรมราชทัณฑ์เนี่ยให้คุมขังนอกเรือนจำได้ก็เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณหรือไม่คดีไหนบ้างที่จะเข้าตามระเบียบใหม่ ทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะก็ชี้แจงแทนนะคะนายกรัฐมนตรีว่ากรณีของคุณทักษิณที่ทุกฝ่ายเรียกร้องเนี่ยให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ก็ทราบมาว่าพักรักษาตัวนอกเรือนจำครบ120วันแล้วซึ่งตนจะพูดเฉพาะข้อเท็จจริงที่ได้รับเป็นเอกสารเท่านั้นเพราะหากว่าพูดเกินไปเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นศรีธนญชัยซึ่งตอนนี้ตนยังไม่ได้รับเอกสารใดๆและก็รับทราบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าวันที่ 21 ธันวาคมจะมีการส่งรายงานมายังตนและตนก็มีหน้าที่เพียงรับทราบแต่ไม่ใช่ผู้อนุมัติ พันตำรวจเอกทวีบอกว่าผมทราบมาว่ามีตัวแทนของหมอโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการตำรวจและผมได้พูดคุยว่าเรือนจำก็คือคุมขังผู้ต้องขังและสิ่งที่ต่อเนื่องตามกฎหมายถือว่าออกไปไหนไม่ได้และมีผู้ควบคุมไม่มีใครเยี่ยมได้ซึ่งเป็นระเบียบเดียวกันกับเรือนจำผมถามหมอตรงๆท่านยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริงมีหลักฐานตามที่ปรากฏจริงและจากรายงานจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่เรือนจำเนี่ยก็พบว่าผู้ป่วยนั้นเป็นหลายโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ยืนยันว่าป่วยจริงค่ะ และทางรัฐมนตรียุติธรรมยังบอกต่อไปอีกว่าสำหรับระเบียบราชทัณฑ์นะคะก็เป็นเกณฑ์ปกติค่ะไม่ใช่เฉพาะกับคุณทักษิณซึ่งออกระเบียบแล้วไม่ใช่จะจบเรื่องเพราะว่าต้องเข้าประชุมกรรมการที่จะประชุมกันในต้นเดือนมกราคมนี้ที่มีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกเข้าร่วมด้วยและตอนนี้ตนเตรียมออกระเบียบอีกฉบับหนึ่งให้การคุมขังนอกเรือนจำครอบคลุมผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนด้วยโดยให้ศาลนั้นพิจารณา โดยตามรายงานที่ปรากฏมาเนี่ยนะคะให้กับตัวรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยชั้น 14 นะคะทางคุณทวีสอดส่องเนี่ยบอกว่าชั้น 14 น่ะมันไม่ใช่ชั้นไม่ได้ชั้นพิเศษ และตนเนี่ยก็ยังพบผู้ใหญ่บางคนที่ไปเยี่ยมญาติที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละส่วนกันการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมีตามระบบของราชทัณฑ์ส่วนเอกสารเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องอาการป่วยไม่สามารถให้ได้เพราะตามพรบสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจะต้องเป็นความลับแล้วก็รายละเอียดอื่นเนี่ยจะมอบให้ยังไงก็ตามนะคะก็มีรายงานว่าในช่วงการชี้แจงของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องต่อที่ประชุมสภาเนี่ยปรากฏว่าพันตำรวจเอกทวีก็ค่อนข้างจะพูดตะกุกตะกักนะคะแล้วก็บางคำชี้แจงก็ยังพบว่าเป็นประเด็นที่วนเวียนแล้วก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งโดยเฉพาะกับในส่วนของอาการป่วยของคุณทักษิณแล้วก็หลักเกณฑ์ในการคุมขังนอกเรือนจำค่ะในขณะเดียวกันเมื่อวานก็มีความเคลื่อนไหวของการประชุมคณะกรรมาธิการตำรวจด้วยนะคะผู้ฟังคะที่มีคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการ โดยเมื่อวานในส่วนกรรมาธิการตำรวจเนี่ยเขาก็มีการพิจารณาเกี่ยวกับวาระคำร้องของคุณวัชระเพชรทองค่ะที่ขอให้ทางกรรมาธิการเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีคุณทักษิณที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจริงหรือไม่ ก็มีการเชิญนะคะพันตำรวจเอกทวีนั่นแหละค่ะมาชี้แจงแต่ปรากฏว่าพันตำรวจเอกทวีนั้นมอบหมายให้คุณสิทธิสุทธิวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นผู้มาชี้แจงแทนแล้วก็ยังมีพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริค่ะนายแพทย์สป7โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งเนี่ยนะคะคุณวัชระเองก็ได้เข้าชี้แจงในที่ประชุมกรรมาธิการด้วยปรากฏว่าเนี่ยนะคะในที่ประชุมกรรมาธิการเมื่อวานนี้มีข้อสรุปออกมาเนี่ยนะคะตามคำแถลงของคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยก็คือ การวินิจฉัยให้คุณทักษิณเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ระบุว่าคุณทักษิณมีอาการป่วยอะไรบ้างก็อย่างเช่นโรคไวรัสตับอักเสบบีและคุณทักษิณเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกช่วงกลางดึกซึ่งเป็นผลมาจากที่คุณทักษิณนั้นเคยติดโควิดมาก่อนทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับปอดค่ะซึ่งแพทย์ก็เลยมีความเห็นว่าให้ส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็2ในประเด็นเรื่องของเงินนะคะที่ใช้ในการรักษาตัวคุณทักษิณค่ะปรากฏว่าเป็นการใช้สิทธิ์ตามสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอาการป่วยของคุณทักษิณที่รักษาตัวกันอยู่120วันเนี่ยสปสช.เป็นคนจ่ายค่ะซึ่งทางกรมราชทัณฑ์แจ้งว่าหากใช้สิทธิ์นะคะเกินที่สปสช.กำหนดเนี่ยผู้ต้องขังเองก็มีสิทธิ์จ่ายเงินส่วนต่างได้ ทางคุณชัยชนะก็ถามกลับไปว่ามีระเบียบข้อไหนไหมที่บอกว่าสามารถดำเนินการแบบนี้ได้ ก็ขอให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยส่งเอกสารเนี่ยกลับมายังกรรมาธิการด้วย และนะคะนอกจากนั้นค่ะทางกรรมาธิการก็ขอให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยส่งเอกสารข้อมูลภาพถ่ายผู้คุมที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่คุณทักษิณออกจากเรือนจำกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งการผลัดเปลี่ยนเวรต่างๆว่ามีจำนวนผู้คุมเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ และทางกรมราชทัณฑ์เองก็ได้ชี้แจง เรื่องของใบกรอกประวัติอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะว่าคุณทักษิณนั้นได้กรอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนเข้ารับโทษที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอย่างถูกต้องเรียบร้อยค่ะก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณวัชระออกมาระบุนั่นเองนะคะแต่ว่าทางผู้ร้องเนี่ยได้ระบุว่าให้นำเอาใบกรอกกระดาษทร101มาด้วยซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ก็จะได้รวบรวมส่งเอกสารนะคะให้กับทางกรรมาธิการต่อไป และนอกจากนั้นนะคะทางกรรมาธิการค่ะยังมีมติด้วยคุณผู้ฟังคะซึ่งวันนี้เป็นพาดหัวอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับน่ะก็คือกรรมาธิการนั้นมีมติจะไปที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะในช่วง 9 โมงเช้าของวันที่ 12 มกราคมคือก่อนวันเด็กแห่งชาติเนี่ยเพียง 1 วัน แต่ถ้าหากว่าในวันนั้นตรงกันกับการประชุมร่างพรบงบประมาณรายจ่ายนะคะก็จะต้องเลื่อนออกไปซึ่งตกลงเนี่ยไม่ตรงละเพราะว่าเมื่อวานนี้มีมติออกมาชัดเจนแล้วนะคะว่าจะมีการประชุมพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 67เนี่ยในวันที่ 3-5 มกราคมเพราะฉะนั้น กำหนดการที่ว่านี้ 12 มกราคมยังคงมีอยู่ก็คือกรรมาธิการตำรวจจะบุกไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไปดูคุณทักษิณแล้วค่ะ ยังไงก็ตามคุณวัชระเพชรทองให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะถึงเรื่องของกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะว่าเสียทุกตัวเนี่ยว่าได้รับการยืนยันจากพลตำรวจตรีสามารถ นายแพทย์สบ7โรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ กล้องวงจรปิดเสียหมดเลยและกล้องเสียมานานหลายปีแล้วด้วยทางสสที่เป็นกรรมาธิการก็รับปากว่าจะช่วยแปรยติของงบประมาณในส่วนนี้ให้กับโรงพยาบาลตำรวจค่ะ